สวัสดีจ้า บรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะจ้า มาชมทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะจ้า ฝนตกใส่ข้าวเขียวๆ จ้าพี่น้อง หว่านใส่ถืกจังหวะเลยเนาะจ้า ยอดผักบุ้งก็มีพี่น้อง เก็บยอดผักบุ้งกันเด้อจ้า ธรรมชาติเด้อจ้านี่ ธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะจ้า หญ้าให้งัวก็มีพี่น้อง เก็บยอดผักบุ้งก่อนเนาะจ้า จังยอดงามๆ เนาะจ้าพี่น้อง มาเลาะเบิ่งท่งเบิ่งท่าจ้า ฝนตกมาก็ดีดีพี่น้อง อิหยังก็เขียว มันสิตายไปแล้ว มันหยังก็ได้เนาะ ถ้าฝนบ่ตกนี่ก็บ่แม่นฮ้อนแบบธรรมดาจ้ะ ฮ้อนสุดๆ จ้า ยอดผักบุ้ง สวยจ้า ผักบุ้งธรรมชาติเนาะ หมอกกำลังลงจ้ะพี่น้อง หมอกบ่ทันได้เบิดเนาะ ดวงอาทิตย์ก็ยังบ่ขึ้นเนาะจ้ะ มันเป็นมืดๆ อยู่เนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่จ้ะตอนนี้ อาทิตย์บ่ทันได้โผล่ออกมาเนาะจ้า ก็มาชมสวนนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ชมไฮ่ชมนาเนาะ เพิ่นเฮ็ดใหม่ เพิ่นปรับดินใหม่นะจ้ะ ก็เลยมาเบิ่งว่าเป็นแนวใด ทั่วบ่ แต่กี้เพิ่นว่าแต่มันบ่เพียง บ่เพียงเนาะจ้ะ ฝากช่องแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้า